สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี สรุปข่าวเด่นในรอบเดือนกันยายน 2565 1 กันยายนที่บริเวณที่ดินสาธารณประโยชน์หนองขนุนหมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งเบญจา พลเรือเอกพิเชษฐ์ ตานะเศรษฐ์ประธานอนุกรรมการทรัพยากรน้ำรายภาคในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก เป็นประธานเปิดระบบบำบัดน้ำเสียชุมชน โดยใช้ระบบบึงประดิษฐ์ เมื่อวันที่ 2 ถึง 3 กันยายนที่ผ่านมา สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจันทบุรี จัดกิจกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดพบสื่อมวลชนนอกสถานที่ เพื่อประชาสัมพันธ์ นโยบายสำคัญของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี 3 กันยายนที่ศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าบ้านคลองบอน ตำบลหนองตะคง อำเภอโป่งน้ำร้อน และที่กลุ่มทอผ้าบ้านซับตารี หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งขนาน อำเภอสอยดาว นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วย นางสุนิชาทองแย้ม ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และสื่อมวลชนในท้องถิ่น เยี่ยมชมและให้กำลังใจกลุ่มทอผ้าของชาวบ้าน ที่ร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูผ้าทอมือลายราชวัตรจันทบูรณ์ส่งเสริมอัตลักษณ์อันทรงคุณค่าของท้องถิ่น 5 กันยายน ที่ห้องโถงศาลากลางจังหวัดจันทบุรี สำนักงานคลังจังหวัดจันทบุรีร่วมกับธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางมาลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 5 กันยายนที่พราวจันทร์รีสอร์ท ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจันทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ และยกระดับความรู้สร้างอาชีพ ช่างโซลาร์เซลล์ชุมชน แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 6 กันยายน ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ท สำนักงานกสทช.เขต 12 จัดให้มีการอบรมฝึกซ้อมแผนสื่อสารกรณีเกิดภัยพิบัติ หรือเหตุฉุกเฉิน โดยมีนายอลงกรณ์แอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการอบรม 7 กันยายน ที่ที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธาน พิธีมอบกรรมสิทธิ์โคกระบือ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 7 กันยายน ที่ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายอลงกรณ์แอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในการมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียน ในจังหวัดจันทบุรีที่มีผลงานดีและดีเยี่ยม ในการประกวดคัดลายมือภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีน ตามที่ชมรมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปราจีนบุรีได้จัดประกวด 8 กันยายน ที่ห้องประชุม4ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี พลเอกวรพงษ์สง่าเนตร รองประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน นำคณะกรรมการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนลงพื้นที่ ติดตามรับฟังความคิดเห็น พบปะหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน สื่อมวลชนและประชาชน 8 กันยายน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ลงพื้นที่ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำที่บริเวณสะพานกระทิง ตำบลพลวง อำเภอเขาคิชกูฏที่น้ำจากด้านบนได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และสวนผลไม้ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมคลอง 9 กันยายน สถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำล้นตลิ่งในพื้นที่อำเภอเขาคิชกูฏตอนบนของแม่น้ำจันทบุรี เริ่มลดลง นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งอาสาสมัครกู้ภัยสว่างกตัญญูเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง 10 กันยายน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนางสุนิชาทองแย้ม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี นำคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี นายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่ ร่วมให้กำลังใจและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย 10 กันยายน ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันจันทบุรี นายสุพจน์ภูติเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดการประกวดร้องเพลง Super Star Singer Contest ร้องให้ไกลไปให้ถึงรอบชิงชนะเลิศ ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงอสมทจันทบุรี ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้จัดประกวด 10 กันยายนที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี จัดงานขนมพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่น สืบสานศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี โดยมีนายนิเวศหานสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธาน 12 กันยายนที่ห้องประชุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนสอยดาว อำเภอสอยดาว นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานการประชุมหารือ การเตรียมการรองรับผลผลิตลำไยฤดูการผลิต 2565 ถึง 2566 จังหวัดจันทบุรี 13 กันยายนที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีรับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อจะได้นำเงินพระราชทานขวัญถุงไปใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ต่อไป 14 กันยายนที่ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ร่วมแสดงความยินดีในการเปิดธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลจันทบุรี 15 กันยายน พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรี และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรี 16 กันยายนที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้า จุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจการพิเศษ เป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่ราษฎรในพื้นที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี 17 และ 18 กันยายนที่ผ่านมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานจันทบุรีนำตัวแทนเพจส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตัวแทนสื่อมวลชนร่วมทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวโซนภูเขาอำเภอมะขามโป่งน้ำร้อนและสอยดาวเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น